สวัสดีฮะ
บายเอ็มบาย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาหาเอ็มทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ข้าพเจ้าต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้เดินทางสวัสดิภาพ สวัสดีครับ
อะไรนะ
อะไร
เขาเยอะแล้วค่ะ
เปิดได้ยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วข้างบน
ขึ้นมายืนตรงนี้พี่แป๊บนึง ยืนนะ
เหมือนไม่เคยทำเลยเนาะอย่างเงี้ย bye bye กลับบ้านกันดีๆนะ อย่าไปทำอะไรใครเขา
บอกตัวเอง
bye bye เขาจะไปกินข้าวต่อ bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บายรักเขาไหม
เสียงอ่อยเนาะเสียงอ่อยมาก ไม่